อีกอาการหนึ่งที่จะมาพูดถึงก็คือนำแบตเตอรี่มาตรวจสอบนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ไฟดีเลย ทีนี้เลยก็จะมาตรวจสอบดูความเข้มข้นของน้ำดูว่าไฟดีเลยเนี่ยน้ำเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอามาชาร์จหลายครั้งแล้วก็ปรากฏว่าเอาไปใช้ได้สักครู่หนึ่งก็กลับมาเป็นเหมือนไม่มีไฟอีก อยู่อย่างเงี้ยฮะวนไปวนมา ก็เลยนำมาตรวจสอบแบบละเอียดดูนะครับ เพราะลูกค้ามีเวลาแล้ว ปรากฏว่าทุกช่องเลยนะครับ น้ำอ่อนทุกช่องเลยนะฮะ แต่ว่าใช้เครื่องเช็คดูคือไฟเต็มเนาะ ทีเนี้ยวิธีการก็คือเราก็จะทำการนวดน้ำนะครับ ทำให้น้ำเนี่ยกลับมาเข้มอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะใช้ระยะเวลาพอสมควร อันนี้เราใช้เครื่องสลายซัลเฟตนะครับ เป็นเครื่องฟื้นฟูโดยตรงเนาะ ก็ทิ้งระยะการฟื้นฟูไว้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ทีนี้ก็จะมาให้ดูกันนะครับว่าตาแมวตอนนี้ออกเป็นสีเขียวและจากสีขาวนะ อ่า น้ำก็กลับมาเข้มแล้วนะครับ ซึ่งระยะเวลานี้ผมย่นระยะเวลามาให้ทุกคนได้ดูแบบรวดเร็วนะครับ อ่ะ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ทีนี้ลองมาเช็คน้ำดู ก็ปรากฏว่าตอนนี้น้ำกลับมาเข้มทุกช่องแล้วนะครับสังเกตจากตัววัดนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งสีเหลืองนะครับ ก็คือน้ำเข้มแล้วเนาะ อ่า โอเค เช็คให้ดูทุกๆช่องเลยนะครับ ซึ่งได้ผลน้ำเข้มเหมือนกันทุกช่องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองอ่ามาปิดฝาแล้วก็ทำการเช็คดูค่าไฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าระหว่างการที่น้ำเข้มกับน้ำไม่เข้มเนี่ย ค่าแรงดันเนี่ยมันแตกต่างกันไหมนะครับ เราเช็คให้ดูเลย ผลปรากฏออกมาครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าการที่ทำให้น้ำมันเข้ม ค่าแรงดันอะไรจะดีกว่าน้ำไม่เข้มนะครับ